สวัสดีครับพวกเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็พาลักกี้นะครับออกเดินเล่นนะออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นนะครับ วันนี้นะครับผม เดินเล่นหน่อยนะครับ วันนี้ตอนเย็นๆนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนแล้วนะครับ วันนี้ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับอาบน้ำเสร็จก็พาน้องเดินเล่นออกกำลังกายนะครับ หาของกินด้วย เอาเลยเล่นด้วยหาของกินด้วยลักกี้ มาเร็ว ไป มา มา หากินหญ้าด้วยนะครับ อาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะครับลักกี้นะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำเสร็จก็มากับล้อรถวันนี้มี2ล้อเนาะวันนี้นะครับนุ่น ล้อเล็กกับล้อใหญ่ ล้อใหญ่ที่สุดเอาออกแล้วนะครับ จะไปหาเพิ่มที่ไหนอีก ถ้าเจอข้างๆจะหาเอาอีกนะครับลักกี้ อ่ะกินหญ้าก่อน และกินหญ้าก่อนนะครับให้น้องกินหญ้าเสร็จเดี๋ยวก็พาเดินต่อนะครับเนาะ ไปต่อแล้ว ไม่ไปต่อวางไว้ยางรถ หาของกินนะครับหาของกินนะครับ ดู ไป ไป วางไว้ มาเร็ว มา มาเร็ว มา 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 มาเนี่ยมา เอ๊ เอ๊ เดินไปเลยนะครับ ก่อนพ่อควานนะครับ เดินไป จุดหมายก็ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> เดินเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะกลับที่พักนะครับ เร็วนะครับ เดินเร็วนะครับ ลักกี้ ไม่ใช่เดินช้านะครับ ตัวใหญ่แต่ว่าเดินเร็ว วิ่งไปไหนนะครับ ไปถูต้นไม้อีกแล้วนะครับ คัน คัน อ่ะ ขอถูต้นไม้หน่อย แวะอาบน้ำหน่อยนะครับ ถูต้นไม้ด้วย มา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  มาสิไหมาเร็ว เสร็จแล้วเดินต่อ ไปไหนต่อ กลับที่พักนะครับ วันนี้ไม่หนักนะครับล้อวันนี้ไม่หนัก ได้2 ล้อน้อยๆนะครับเล็กๆ วิ่งเข้าหาต้นไม้อีก ถู ถูอีกแล้วนะครับวางไว้ยางรถ โอ้ย คันเนาะ คันมากเลยลักกี้ผมว่าคันมากๆเลย คันมากเลยนะครับ นี่ พอหรือยังเนาะต้นไม้จะตายแล้วนะครับถูจนต้นไม้เกือบตายแล้วต้นนี้ มีช้างมาถูบ่อยนะครับตรงนี้นะครับ ก็อาบน้ำเสร็จนะครับก็มาถูต้นไม้นะครับ ไม่มีที่เกาหลังให้นะครับต้องเอาต้นไม้เกาแทน เหมือนกับลักกี้นะครับแบบนี้ ดูมันมากเลยนะครับถูต้นไม้ ยางรถก็วางไว้นะครับ2 ล้อไม่ห่างกายนะครับ กลัวหาย เดินตามหลังลักกี้แล้วครับ <laughs> ไปทางไหนลักกี้ ไปต่อ เดินต่อแล้ว ไปทางไหนต่อ อ๋อ ขอเล่นดินก่อน ขอเล่นดินก่อน เล่นดินก่อนนะครับ คันแล้วขอเล่นดินนะครับ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ 1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ 1 คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ขอบคุณมากครับ